ครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Ohmykid สำหรับคลิปนี้ เราจะมาเฉลยกันว่าก็อดซิลล่านั้นจริงๆ ออกลูกเป็นไข่ แล้วก็วันนี้เราจะมาฟักไข่เจ้าก็อดซิลล่าให้เป็นตัวก็อดซิลล่ากันไปเราไปลุยกันเลย อย่างแรกนะครับ นี่เราดูกล่องกันก่อน กล่องนะด้านหน้าจะมีเห็นอยู่ว่ามีไข่กลมๆกลมๆนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเอ้ยมีเท้าสงสัยก็อดซิลล่าจะเริ่มเตรียมฟักออกจากไข่มาแล้ว จะออกเป็นลูกก็อดซิลล่าตัวน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าอันดับแรก นี่ ด้านหลังนะครับแปลงร่างไม่ยากเลยดูจากไข่ก็ขยายออกมาแล้วกลายเป็นตัวโอ้แต่ออกมาแล้วดูจะไม่ใช่ลูกนะ จะเป็นตัวพ่อก็อดซิลล่าเลยเนี่ยไปลุยกันเลย ถอดด้านหลังออกชึบ นี่แพ็คเขาง่ายมากนะครับ ไม่มีอะไร ตรงนี้มีพลาสติกกันกระแทกมาปุ๊บอ่ะเอาออกเลย นี่ออกมาแล้วดูไข่ก็อดซิลล่านะครับ ขนาดฝ่ามือ ประมาณนี้อ๋อก็ประมาณไข่ไก่หนึ่งฟองเนาะไข่ไก่ไซส์ใหญ่หนึ่งฟองนะครับรายละเอียดของไข่ตอนที่ออกมานี่ดู อ๋อพับขามาอย่างนี้นะครับ นี่ขานี่แขนเห็นไหม ขาแขนมือเขาอยู่เป็นท่อนกัน ขาในตรงนี้มีข้อเท้าขยับได้ นะครับ แล้วก็มีครีบก็อดซิลล่าต้องมีครีบที่หลังใช่ไหมนี่ก็มี ลงสีมาสำเร็จเลยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้เป็นกระดูกสันหลัง นะครับ แต่จริงๆไม่น่าจะใช่หรอกเดี๋ยวเราลองมาแปลงร่างกันว่าสุดท้ายพอมันฟักออกจากไข่เนี่ยก็อดซิลล่าตัวนี้ มันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ปึ๊บนี่ครับ เริ่มหมุนออกมาก่อนนี่ฟักขามาก่อนแล้ว เตะขามาป๊าบ มาแล้วขาข้างซ้าย เท้าอย่างนี้ เท้าอยู่อย่างนี้ เป็นก็อดซิลล่าที่ขาอวบมากดูขาอวบมากเห็นไหมขานี่ไปครึ่งตัวแล้ว แขนนี่ออกมาก่อน อ๋อเสร็จแล้วจะกลัวข้าไหมข้าคือก็อดซิลล่า ไม่ใช่ นะครับเพิ่งออกมาข้างเดียวออกมาข้างเดียว ยังไม่เป็นก็อดซิลล่าที่สมบูรณ์ต้องเอาขาอีกข้างนึงออกมาด้วย ออกมาแล้วขานี้ก็ขาใหญ่ไม่แพ้กันนะครับ เหมือนน่องไก่เลย นี่เอาฝ่าเท้าบิดออกมาปุ๊บนี่ นะครับบิดออกมาอย่างนี้ปุ๊บนี่ ก็อดซิลล่าบุกแล้วก็อดซิลล่าบุกช่วยด้วยเฮ้ยก็อดซิลล่าอะไรไม่มีหัว ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนี่ก็อดซิลล่าจริงๆแขนข้างนี้ต้องออกมา ปึ๊บนี่ เป็นก็อดซิลล่าปีศาจหัวขาดนะครับก็อดซิลล่าผีหัวขาดไม่มีหัวไม่มีหาง มีแต่ตัวอ่ะดูนี้โอ้นี่มันก็อดซิลล่าหรืออะไรเนี่ย หรือว่าเห็บ เหมือนเห็บเลย <laughs> โอ้หมดความน่ากลัวน่าเกรงขามไปเลยไม่ใช่นะครับ เรายังไม่เสร็จ นี่แต่มาดูก่อนก่อนที่จะเสร็จนี่รายละเอียดนะครับ ก็ทำมาได้ดีเลยทีเดียวนะ มีครีบด้านหลังลงสีสำเร็จนะครับ นิ้วมือนี่ก็อดซิลล่าจะมีสี่นิ้วนะนี่เฉลยกันวันนี้เลยมีหนึ่ง สอง สามแล้วก็นิ้วโป้งนะครับสี่นิ้ว เขาคงไม่มีนิ้วก้อยหรอกเพราะก็อดซิลล่าคงไม่ไปดีกับใครแบบนี้นะนะครับแล้วก็ไม่มีนิ้วนางด้วยเพราะคงไม่ต้องไปใส่แหวนแต่งงานนั่นเอง <laughs> นะครับขาก็ทำมาเป็นสองท่อนแบบนี้ ครับส่วนปลายเท้าขยับได้เพื่อจะให้มันได้มุมยืนแล้วก็เวลาพับเก็บเป็นไข่มันก็ได้เนียนนะครับ ต่อไปง่ายๆ ดึงหางออกมานะครับหางนี่ชัดเจน เขาก็ทำมาเป็นแบบรายละเอียดชัดเจนเนาะแต่ว่าเท่เลยตรงนี้นี่หางนะครับ เห็นอย่างนี้แต่เป็นสองท่อนนะ นี่ดึงมาเป็นสองท่อนนะครับนะหางค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับ เมื่อยืนอย่างนี้ปุ๊บนี่อ่ะ ดูเป็นก็อดซิลล่าหรือยัง ดูเป็นก็อดซิลล่านี่ยืนตรงได้นะ เพราะว่าอะไร ข้อดีคือข้อเท้าเขาขยับได้ไง มันก็เลยยืนตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าจะหนักหางนิดนึง นี่ต้องให้เอนไปข้างหน้าหน่อย ให้มัน balance นี่นี่นะครับ โอ้ ไม่ balance นะ เพราะว่าหางมันยาวมาก อย่างนี้แล้วกัน นี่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 นะครับ balance ละ ทีนี้เอาหัวขึ้นมา ชิ้นสุดท้าย ปึ้ง นี่หัวขึ้นมา แล้วก็ปิดครีบหลังนะครับ อย่างนี้ นี่ เสียอย่างเดียวตรงด้านนี้มันไม่มีที่ปิดเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ย เราอย่าไปมองด้านหลังครับ อย่าเข้าข้างหลังใคร เรามองแต่ด้านหน้าอย่างนี้ และข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าดูใกล้ๆเนาะ ด้านขวานี่เห็นไหม เรียบเนียน เรียบเนียนทุกอย่าง แต่ของเล่นยังไงต้องมีน็อต น็อตจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนี่เห็นไหม มีรูน็อต เพราะฉะนั้น <coughs> เวลาเราเล่นนะครับ ต้องเล่นด้านเดียว <laughs> เล่นด้านนี้เห็นไหม เท่ไหม ก็อดซิลล่าตัวนี้เท่ไหม นี่นะครับ เป็นก็อดซิลล่าหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ เวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ได้มาจากร้านขายของเล่นญี่ปุ่นเก่านะครับ ก็ราคาไม่แพง หาซื้อกันได้ถ้าน้องถูกใจนะครับ หรือว่าสั่งตามเว็บก็ได้ น่าจะมีให้สั่งนะครับ ตัวนี้ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็อดซิลล่าไปแล้ว บ๊ายบาย ฮ่อ